สวัสดีค่ะมาพบกับครูจ๋านะคะในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะคะของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะลูกอ่าเด็กๆเปิด แบบฝึกหัดขึ้นมาเลยนะคะลูกแล้วก็เปิดหน้าที่ห้านะคะเปิดหน้าที่ห้านะคะลูก โอเคเปิดหรือยังนะคะเรามาดูนะคะลูกเรื่องการแก้ปัญหาการใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหานะคะ อ่านักเรียนมีวิธีการปรุงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปวิธีใดอีกบ้างนะคะวิธีการของนักเรียนเป็นแบบใดนะคะ อ่าเรามาดูนะคะลูกการต้มบะหมี่นะคะอ่าหรือว่ามาม่านะคะที่เราเรียกในชีวิตประจำวันเลยนะคะลูกสามารถมีวิธีการต้มที่หลากหลายนะคะแตกต่างกันมากเลยนะคะเด็กๆต้มอย่างไรเด็กๆลองอ่าบันทึกลงไปนะคะอันนี้ครูจะยกตัวอย่างการต้มของครูจ๋านะลูกใส่น้ำ ใส่น้ำใส่บะหมี่กึ่งสำเร็จสำเร็จรูป เนื้อสัตว์ และผักลงไปในหม้อ ตั้งหม้อบนเตาแล้วก็ต้มประมาณห้านาทีนะคะ เด็กๆลองเขียนลงไปได้เลยนะคะลูกว่าเด็กๆต้มแบบไหนนะคะ อ่านี่ก็จะเป็นแนวทางการตอบของครูจ๋านะคะลูก อ่าถ้าไม่ทันให้กดหยุดไว้ก่อนได้เลยนะคะลูก อ่าต่อไปนะคะนักเรียนพิจารณาขั้นตอนของการทอดไข่ อ่าทอดไก่ต่อไปนี้นะคะลูกแล้วนำแล้วนำมาเรียงลำดับ ให้เป็น อ่าขั้นตอน ที่ถูกต้องแล้วเขียนลงในช่องว่างนะคะ ที่เขาให้มานะคะจะมีคำว่าล้างน่องไก่ให้สะอาด ทอดจนไก่สุกเหลืองกรอบใส่ไก่ลงไปคลุกน่องไก่กับเครื่องปรุง วางกระทะลงบนเตาเทน้ำมันพืชใส่กระทะ จัดใส่จานนำทัพพีตักไก่วางไว้บนกระชอนเริ่มต้นแล้วก็จบ อ่ะ เราจะมาเขียนดูนะคะลูกว่าจะเขียนได้ในลักษณะอย่างไรนะคะตอนนี้เราอยู่หน้าที่หกนะคะลูก อ่ะขั้นตอนที่หนึ่งก็คือ เริ่มต้น แล้วก็ล้างน่องไก่ให้สะอาดนะคะเป็นการเขียนอัลกอริทึมตามลำดับนะลูกอ่าเด็กๆสังเกตดูนะคะสัญลักษณ์เริ่มต้นกับจบจะมีลักษณะเป็นแคปซูลเป็นวงรีนะคะส่วนขั้นตอนนะคะจะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะคะลูกต่อมาขั้นตอนที่สาม อ่าคลุกอ่าคลุกน่องไก่กับเครื่องปรุง วางกระทะลงบนเตา เทน้ำมันพืชใส่กระทะ ใส่ไก่ลงทอด ทอดจนไก่สุกเหลืองกรอบ นำทัพพีตักไก่นะคะลูกวางไว้บนกระชอนตักใส่จานแล้วก็จบการทำงานพร้อมรับประทานตามนี้เลยนะคะลูก เด็กๆบันทึกลงไปตามนี้เลยนะคะ ถ้าไม่ทันให้กดหยุดไว้ก่อนลูก อ่าถ้าทำเสร็จแล้วค่อยกดเล่นวิดีโอต่อนะคะ อ่า ถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปหน้าแบบฝึกที่เราจะส่งนะคะ แล้วก็กดลิงก์เข้าไปนะคะ ลูกจะเป็นลิงก์ไลน์ลิงก์ไลน์กลุ่มสำหรับส่งงานนะคะ เด็กๆอย่าลืมส่งงานนะลูกนะ อ่าโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ